สวัสดีครับผมมานพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ ตอนนี้ก็เรียกแหนมเหนืองนะครับก็เป็นเนื้อแหนมเป็นเนื้อมาย่าง ก็คล้ายๆกับแหนมเนืองนะครับแต่ว่าอันนี้ไม่มีผักมาด้วยราคาละ 5,000 ก็ประมาณ 7 บาทครับ จะออกคล้ายๆกุนเชียงมากกว่าเขาคงใส่พวกดินประสิวด้วยเนื้อมันเลยออกแดงๆเงี้ยฮะ นี่ครับย่างอยู่ที่นี่ครับตลาดซอกจาง เขากำลังย่างอยู่ นี่ครับ ลองกัดดูครับ รสชาติแบบกุนเชียงนะครับ ทางดินประสิวนั้นก็มีมันหมูกับหมูนะฮะ แล้วก็ย่างเอามาพันตะเกียบแล้วก็ไปปิ้งครับ แปลกตรงสีนะครับผมไม่เคยเห็นสีอย่างเงี้ยฮะส่วนใหญ่เขาจะเป็นสีหมูล้วนๆคงจะเป็นพวกดินประสิวครับ ที่อยู่ที่ตลาดซอกจางนะครับ ทางใต้ของเวียดนามครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางอาหารการกินมาฝากกันครับ แล้วพบกันใหม่นะครับนี่ แหนมเหนืองแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ จากเวียดนามครับ